สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ รูปหล่อเก่ามาหนึ่งองค์นะครับผม เป็นรูปหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นรูปพระยืนนะครับผม เป็นรูปพระยืนนะครับ ก็ ไม่ทราบที่นะครับว่าเป็นอะไรนะครับผม ด้านหลังเป็น ตัวเลข5นะครับผม ด้านหลังเป็นตัวเลข5นะครับ ก็ ลักษณะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็หล่อเก่านะครับเลข5นะครับ เลข5นะครับแล้วก็เหมือนแบบเป็นยันนะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับผม เนี่ยนะครับ ลักษณะเป็นพระยืนคล้ายๆพระพิรุณหรือยังไงเนี่ยครับ ถือดาบนะครับถือดาบ แล้วก็ยืนบนแท่นนะครับ ถือดาบยืนบนแท่นนะครับ ก็เป็นพระที่ ไม่ทราบที่นะครับผม เพื่อนๆท่านไหนรู้ที่ก็ คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังใหม่ นะครับนี่ด้านหลังนะครับ เป็นเลข5แล้วก็ตามด้วยโค้ด ยันอุนะครับอุนาโลมนะครับ ผม โอเคครับขอบคุณมากครับ